โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย
สา เออ เออ
<laughs>
เออ สา นี่
สวัสดีครับ พบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ นี่กำลังทำอะไรครับ
อาบน้ำค่ะ
โอ้ พี่ฟิล์มอาบน้ำให้สุพรรษาครับ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มดูเตะตะข่ายนะ โอ้
เออ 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 สา มานี่
สาจะทำของแม่สา
มาเร็ว มาเร็ว มา มา เออ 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 มา มานี่ มานี่ สา มานี่
โอ้ครับ ดู สาจะทำของแม่
มา มา มา
เออ เออ พี่ฟิล์มอาบน้ำให้สุพรรษาด้วย เออ เออ พี่ฟิล์มอาบน้ำให้เล่นโคลนทำไมน่ะ เออ เออ ดูครับ ดูสุพรรษาเล่นใหญ่เลยครับตอนนี้ สาเอ้ย โอ้โห โห โห โห
อย่าเล่น อย่าเล่น
พี่พัก สา อย่าทำของแม่ว่ะ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย
สา เออ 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 สา นี่ มา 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 พอแล้ว ไม่เล่นแล้ว
โอ้โหครับ ดูผลงานสุพรรษาครับ เรียบร้อยหมดเลยครับ ดีนะครับ ลงไม่แตกหมด นี่ ไปแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ฟิล์มก็กำลังจะไปไหนอีกนี่
ไม่ได้ไปไหนค่ะ พามาเดินเล่น
โอ้
โอ้สาคัน
ดูตัวพี่ฟิล์มครับ เปื้อนหมดเลย ไปแล้ว บรรยากาศช่วงเย็นครับ สวยมาก เดินถึงไหนนี่
หน้าบ้านเลยเหรอคะ
เดินถึงหน้าบ้าน
ไม่ได้เดินไปไหนพามาให้ เดินให้ตัวแห้งเฉยๆ
ดูหัวครับ <laughs> พี่ฟิล์ม เล่นกับฮีโร่อีก มาอีกแล้ว สา ดูสุพรรณษาครับ กินอะไร ดูความอ้วนของเขาครับ วันนี้ก็พี่ฟิล์มพามา เดินใกล้ๆครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะ แพนด้า แพนด้า โดดหน่อยโดดหน่อย ฮ่าฮ่า เฮ้ยซีนินซีนินได้เข้ากล้องเขาด้วยเหรอซีนิน ซีนิน ตอนนี้ไม่กลัวคนแล้ว วิ่งไปแล้ว ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่กินยาอยู่เป๊ปซี่ครับ น้องหมาของเราก็น่ารักเหมือนกันนะครับ พามาดูความน่ารักนะครับของ บ้านช้างศรีไทยนะครับผม น่ารักมาก แพนด้าก็น่ารัก จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ FC หน่อย จุ๊บ FC หน่อย ดูสินินมองหน่อย <laughs>
กระโดดมาสิ กระโดดมา กระโดดมาสิกระโดดมา
สา โอ้โหครับดูครับหญ้าของคุณตาเกิดสวยมาก สา เออคันคันคัน คันเนี่ยสายย่อสายย่อสายย่อเอ้ย <laughs> สายย่อครับ สาเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อย เสียงหน่อย เสียง เดี๋ยวสาไม่ยอมเสียง มัวแต่กินหญ้าครับ เฮ้ย อ้วนมาก ท้องย้วยเลย
มาเด้อ มา
ปาสาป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 ากลับบ้านแล้ว เฮ้ยไปไหนนั่น ไปไหนมานี่แพนด้า พี่ฟิล์มก็พามาเดินให้ตัวแห้งครับ
ฮีโร่
กลับแล้วเหรอ หรือว่าให้น้องกินหญ้าเล่นแถวนี้ก่อน ให้กินหญ้าแถวนี้ก่อนบอก
ฮีโร่
นี่ครับความน่ารักของ สุพรรษาครับ เอ้ย เหยียบกระถางต้นไม้แม่อีกแล้วโอ้ หนูนี่จะทำลายเหลือเกินนี่
บ้านแล้ว ของหาขายอ่ะ
เล่นแต่ของคุณแม่เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้ รับชมกันเพียงแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้วนั่น